ท่านทั้งหลายรู้หรือไม่ว่า 3G นั้นมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จริงๆแล้วนั้น เมื่อทุกคนมีความสุข ก็ด้วย 3G ทางโลก อาจจะเป็นทางเทคโนโลยีที่สามารถสนองตัณหาคือความอยากของเราได้ให้เรามีความสุข เราพึ่ง 3G 4G ได้ แต่วันใดที่เรามีความทุกข์ทางใจ สิ่งที่จะช่วยเราได้คือ 3G ของพระพุทธองค์เท่านั้น มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล 3G ของพระพุทธเจ้าก็คือ 1 G ที่ 1 คือ Good Body คือดีทางกาย ดีทางกายคือ กายสุจริตก็คือ
นี่ก็แนวดี
ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต 2 ไม่ลักขโมย 3 ไม่ผิดประเวณี G ตัวที่ 2 เรียกว่า Good Mouth Good Mouth เนี่ยแปลว่าปากดี แปลว่าดีทางปาก หรือวาจาดีหรือว่าวจีสุจริต คือไม่พูดปด ไม่โกหก ไม่พูดจาส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ
วิทยาศาสตร์
หลักการที่ดีคือพูดจานั้นต้องพูดจาอ่อนหวาน พูดประสานสามัคคี และพูดจาดีมีสาระ G ตัวที่ 3 ของพระพุทธเจ้าก็คือ Good Mind ก็คือดีทางใจ ดีทางใจก็คือไม่มีความโลภ ไม่อาฆาตพยาบาท และต้องมีความคิดเห็นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือมีความคิดที่เป็นตรงถูกต้องนั่นเอง เพราะฉะนั้น
ใช้ได้
หากเราคิดดีพูดดีและทำดีก็จะทำให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิด